สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนเนาะ ที่จะอยู่ใกล้หรือว่าอยู่ไกลก็ตามนะพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย นี่สรุจนาจะพาพี่น้องมาเก็บมะเขือมะเขือคืนพี่น้องเอ้ย เก็บมะเขือคืนไปเห็ดสมปลาแปะสมปลาหน่อยเนาะ เพิ่งนี่ สวน ผักสลัดกะบ่มีผู้กินแก่เบิดพี่น้องเอ้ย สบายดียามเช้าๆเนาะ นี่ฮะจะมาเก็บมะเขือคืนพี่น้อง มะเขือคืนสุกเนี่ยนี่ ฮะจะไปแปลงปลาแปะ ไปแปลงปลาแปะ มะเขือคืนแล้วก็สุกขุงสุกเครื่องอยู่พี่น้องเอ้ย แต่หมากใหญ่พี่น้อง ใส่มะเขือคืน เก็บมะเขือคืนกับพี่น้องเลย หลังจากเก็บมะเขือคืนแล้ว เราก็สิไปเก็บอันน่ะพี่น้อง เราก็สิไปเก็บหัวสิงไข่แล้วบัดนี้ฮักหัวสิงไข่ฮะ ซอยใส่ มาหาหยังก็ไม่ทราบ
แก้ว่าผักแก้ว่าผักบัวคือแกงขี้เหล็ก
เออผู้ เอาน่ะดอกมันน่ะ ฮักเอาก็ ดอกจุ่มตะปุตะปุอยู่ ไม่ทตันพี่น้องเอ้ย มันจะไปแกงขี้เหล็ก แกง เล็กมึงเนี่ยผักบัวละพาพี่น้อง มันกำลังป่งงาม แล้วหดน้ำเราไม่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย แล้วหดน้ำมันก็เลยป่ง ไปหักเอาหัวเชียงไข่ก่อนพี่น้อง บักพริกนะพี่น้อง ลูกเทะลูกว่า หงาจน ปีน บักพริกอยู่ในเฮือนเรานี่แหละพริกมีลอง อ้าเถอะลองเบิ่งเลยพี่น้อง พาพี่น้องเลาะสวนแต่เช้าเนาะมื้อนี้เนาะ ต้นหนึ่งกะ ต้นนี้แห่งกะลายพี่น้อง เม้นพุยมักพุ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> มักผักมักหญ้าอะไรมันเน่าเพิ่นก็เอามาหด มันเหม็น เออก็เชื่อช่วยผู้ใดจังสิไปก็เด้บ่ได้ไปแต่เช้าดอก มันเว้ากันเรื่องไปป่อนประเทศพี่น้องเอ้ยพากะยันบ่ได้ประเทศ ล่างวุ่นวุ่นหลายหลายไปแต่เช้าแม่ใหญ่ลองไปตั้งแต่ หกโมงเฮาก็มา เอาหัวจังไข่กันพี่น้องเอ้ย เห็ดปลาแปะก่อนมื้อนี้ พาพี่น้องเห็ดปลาแปะเนาะ บางคนก็สิบ่จักปลาแปะสิจัก บ่แล้วเฮาก็เอามานี่ หัวจังไข่ ใส่ไปสั่งแหน่มีแต่หัวจังไข่กับอันมะเขือนี่แต่ว่า สิไปซอยเนาะพี่น้องบัดนี้ ตอนนี้กำลังซอยหัวจังไข่พี่น้อง พี่ช่างจะต้มหมุนๆเลยจ้ะหัวข่า
ค่ะ
สบายดีน้องแดนไทย
อันกระเทียมนะบ่มี
บายดีจ้ะนี่ ปุ๊บเลย
อันนั้นก็บ่มี กระเทียมก็บ่มีกระเทียมก็หมด ข้าวขัวก็ยังบ่ได้ขัว ขัวก็ขัวเหลืองใส่
แม่ก็กำเกลือ
ยังก็ยังบ่มีพี่น้องเอ้ย มีเน่บะเขือนี่
ยังบ่ได้เตรียมพร้อม
ตัวใดบ่มีก็ใส่น้ำหลังเนาะพี่น้อง มะเขือนี่ หัวข่าหัวเชียงไข่
กินเลย
มะเขือก็มีแต่หน่วยใหญ่
แม่แม่แม่ เรื่องอย่างนี้ได้ไหม
นี่ไม่ใช่
อืมอืมเคี้ยวเหลืองเคี้ยวเหลือง
โอ้ยม่วง ไม่บังม่วงนี่บังม่วงแม่
เออ
ว่าอย่างอุ้ย
ใส่พี่น้องเบิ่ง
ไปไป
อย่าเฮ็ด
เขาไม่ห้อยพี่น้องเลยอันนี้นะ
ไป
กำลังเป็นน้ำเกลือ
อุ้ยแม่
น้ำเกลือสิแป้ง
แม่
ปลาแปะอะไรพี่น้อง
แม่ มีเกา เต้า
ตามบุกกันพี่น้อง ตามดูน้องแดนไทย
เอาไปกับกูเกีย
กล้องก็เป็นฉิดๆชัดๆเลยเนาะพี่น้อง มือหนึ่งจับมือหนึ่งก็ตำมันเข้าขัวพี่น้องเอ้ย เป็นเนาะได้ก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง บ่ได้เอาขากล้องมาตั้งพี่น้องเลย นี่คือทางใดค่ะ ชึบ ตำกับขัวพี่น้องตอนนี้ใส่ขากล้องแล้ว ตำได้ถนัดเนี่ยเนาะบัดนี้ สบายดีเนาะสบายดีทุกท่านที่เข้ามาหับชม สองสามจนาเนาะพี่น้อง มันสิพามาเห็ดปลาแปะพี่น้องเลย ส้มปลาแปะหรือว่าส้มปลาน้อยนั่นแหละเนาะ ตำแหลกใช่บ่ ตำข้าวคั่วใส่ปลาแปะพี่น้องเอ้ย มีทางไปพี่น้องเอ้ย สิไปเลือกผู้แทนน่ะบ่นั่นบ่มีรถดอก สิย่างไปผู้ออกเมื่อบ้านน้องเต้ พอแล้วเนาะ
เออ เทลงไป
เดี๋ยวพี่น้อง เราจะเอาเครื่องลงมัน
เอาลงที่ละอย่างที่ละอย่าง
อันนี้สุปแปรพี่น้องเออบ่เห็นช้ำเนาะพี่น้อง ชึบอ่ะ
เทลงไป
เชี่ยวข้าวขัวลงเอาลงมานี่
เออลงของพวกมันนั่นแหละ อืม เอานี่พวก แป้งนัวพี่น้อง
ใส่เป็นนัวพี่น้องเอ้ย
อืมอันนี้แป้งนัว อันนี้ฟอกด้วยมะเขือลงไป หัวเส้นไข่
ประเทศไทยกับห้องห้องสมปแปนนี่บ่
หัวข่า ส้มปราจ่อม
แม่นบ่
อืม
ประจอมกับปแปนเดียวกันวะ
อืมส้มปราจ่อม
สมประจอมพี่น้องเอ้ยโหเต็มกระปุก
อืม
ผู้ใดอยากมาเด้อทักมาเด้อพี่น้อง
อืม สบายดีพี่น้อง
บ่เห็นแม่ใหญ่ลงเชียวเนาะพี่น้อง
อืมสบายดีพี่น้อง
แม่ใหญ่ลงสิสบายดีก็บ่เห็นแม่ใหญ่ลง บ่เต
ทุกหม่องทุกท่าน
โห เพิ่นเฮาก็มาแต่ป่อนบัตรผู้แทนพี่น้องเอ้ย บ่เท่านี้แต่ว่า
คือหน่อย
เจ็ดนะแก
คือหน่อยโผล่บ่ สบายดีนะลูกหละ
นี่คืออะไร
น้องแดนไทย สบายดีสิลูก
เด็กคืออะไร
น้องแดนไทยสิมึงดู
นัวอยู่จางบ่ สิจางพี่น้อง เครื่องอะไร นัวอยู่แซ่บอยู่พี่น้องแต่ว่า
จะได้เป็นแหละ
ถ้าละเป็นพี่น้องเลย อีกมื้อสองมื้อพี่น้อง
แล้ว ผมเป็น
ก็สิได้กินอยู่
แต่เจ็บอ่ะ
พอละ ปิดไว้
เข้มแล้วบ่
เก็บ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 แบบ
วาย นี่ลองว่าเข้มแล้วพี่น้อง <laughs> แต่ชาวโรจนาหวานน่ะเนาะ
เก็บ
มาอวยมาหาน้องเรียนไทยหน่อยดู
สบายดีนะลูกหลาน
จะบายดีจุจะบายดีน้องเรียนไทยก็มุมเดะ
สบายดีลูก
จะบายดี
สบายดีงามๆลูกหลาน
น้องเรียนไทยก็มุมมุมพี่น้องเอ้ยเอาเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับจนาสิอำลาพาจากพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้เด้อพี่น้องค่ะว่าเป็นกำลังใจสาวรจนาในเด้อพี่น้อง สำหรับสุดท้ายนี่ก็อยู่ดีไม่แห้งสุขุทุกคนเนาะก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามถูกการติดตามเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายพี่น้องพอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งเนาะบ๊ายบายน้องเรียนไทยก็อยากบ๊ายบายพี่น้องเอ้ย
บ๊ายบา
เอาบ๊ายบายนะลูกเออบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บโอ้บ๊ายบาย
ย โอ้ย
น้องไทยก็บ๊ายบายพอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็บ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบายรอบสองเนาะ